สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายนครับ 2566 ครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม G ครับ ระหว่างคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลป์ซิกครับ เวลาตี 3ตรง มาดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับ สถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของแมนซิตี้ครับเอาชนะไป 3 ครั้งครับเสมอกันไป 1 ครั้งครับส่วน RB ไลป์ซิกครับชนะไป 1 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับวันที่ 4 ครับเดือนตุลาคมครับปี 2566 ที่ผ่านมาครับ RB ไลป์ซิกครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป1-3 ครับ มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ผลงานล่าสุดของแมนซิตี้ครับยังไม่แพ้ใครครับ ชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ 0 ครับ ยิงได้ถึง 20 ประตูครับ เสียไป 7 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วน RB ไลป์ซิกครับชนะไป 3 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับ ยิงได้ 12 ประตูครับ เสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ล่าสุดวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป1-1ครับ ส่วน RB ไลป์ซิกครับบุกไปแพ้โวล์ฟสบวก2-1ครับ มากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับ ผลงานในบ้านของแมนซิตี้ครับในบ้านยังแกร่งครับยังไม่แพ้ใครครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับยิงได้ 14 ประตูครับเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของ RB ไลป์ซิกครับชนะไป 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับยิงได้ 6 ประตูครับเสียไป 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 25 พฤศจิกายนครับ RB ไลป์ซิกครับบุกไปแพ้โวล์ฟสบวก2-1ครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม G กันครับเจ้าบ้านครับแมนซิตี้ครับแข่งไป 4 นัดครับชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 0 ครับมี 12 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ส่วนทีมเยือนครับ RB ไลป์ซิกครับแข่งไป 4 นัดครับชนะไป 3 เสมอ 0 แพ้ 1 ครับมี 9 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ไปดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีอัตราการชนะ 80% อัตราการเสมอ 10% อัตราการแพ้ 10% ครับฝั่งทีมเยือนครับ RB ไลป์ซิกครับมีอัตราการชนะ 60% อัตราการเสมอ 10% และอัตราการแพ้ 30% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับ